รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ปี 2551 เกิดโรคระบาดอย่างรุนแรง ปลูกแล้วตายกันปลูกแล้วก็ตายกันเยอะ เพราะว่าเราปลูกกันมานานไงครับคือว่าการที่ว่าเราใช้ไอ้พวกสารเคมีปุ๋ยเคมีเยอะๆปุ๊บทำให้สภาพดินมันตายสภาพดินมันเสียแล้วก็เป็นเรื่องของการสะสมโรคอยู่แล้ว ปี 2552 สมเด็จพระเทพเสด็จ พระองค์ท่านก็ทรงเป็นห่วง เลยให้หลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะของทางธกส.จะเป็นแม่งานในการที่ประสานแล้วก็เป็นงบประมาณในการที่ว่าบูรณาการร่วม ตั้งเป็นการศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสตรอเบอรี่ปลอดภัยนะครับคือเป็นตัวจุดประเด็นเริ่มต้นเลย
เมื่อปัญหารุกคืบเข้ามาใกล้ตัวทุกขณะ วิทยานาระต๊ะเลือกเส้นทางเดินสายใหม่ที่ไม่ทำลายแผ่นดินของตัวเอง
จะเป็นระบบของ IPM ก่อน คือแบบผสมผสาน IPM ก่อนคือระบบผสมผสานว่าตอนนั้นคือโครงการหลวงจะเข้ามาก่อน ให้การอบรมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เริ่มในระบบนั้นเป็นต้นมา จาก IPM ก็จากที่แล้วเขาต้องลดละแล้วก็เลิก เป็นประเด็นสำคัญ เน้นเรื่องของการปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมักเองนะครับทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักอะไรต่างๆเพื่อจะลดต้นทุนในการผลิต เพราะว่าสิ่งต่างๆมันก็มีอยู่ ในชุมชนหรือว่าในท้องถิ่นเราละ มันเป็นการใช้ระยะเวลามากกว่าครับเนาะถ้าแรกๆอาจจะไม่คุ้มกันนะครับ แต่ถ้ายิ่งนานทำเข้าไปทุกวันทุกวันปุ๊บ ผมว่ามันจะยั่งยืนมากกว่าแล้วก็ตอนนี้ผลผลิตผมว่าน่าพอใจกว่า ที่ว่าพวกที่จะใช้สารเคมีปุ๋ยเคมี เพราะผลผลิตของผมมันจะไม่แทบจะไม่เสียหาย ถ้าที่ใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีมากๆหรือใช้อยู่จะอยู่ได้แค่ประมาณสัก3 ปี ต้องย้ายที่ละ คือประเด็นสำคัญนะเพราะว่าเกิดการสะสมโรคปลูกไปก็ตายปลูกไปก็ไม่ได้ผลผลิตอะไรต่างๆนะ อย่างกรณีผมอยู่ที่ประมาณ18 กับ 20 ปีอะไม่ได้ย้ายไปที่ไหน ถ้าต้นทุนปุ๊บลดคนละเรื่องกันสารเคมีมันแพงแพงริ้วเลยนะครับบางตัวนี่นะแล้วก็เกษตรกร ก็แนะนำกันมันอะไรดีปุ๊บมันก็ใช้ตัวนั้นเงี้ยทั้งที่บางครั้งอาจจะไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยซ้ำไป เป็นการเพิ่มต้นทุนสูงเกือบครึ่งต่อครึ่ง สารเคมีสมมติว่า อย่างดีอ่ะขวดเป็น 2,000 เงี้ยถ้าเราซื้อ ขี้หมูหรือซื้อปุ๋ยหมัก จะได้เป็นลำรถอ่ะ
วิถีเกษตรของวิทยา อยู่กับธรรมชาติอย่างพึ่งพาอาศัยและเคารพ
สำหรับผึ้งกับชันโรงคือช่วยในการผสมเกสรนะครับ เพราะว่าจะให้มันสมบูรณ์ปุ๊บต้องใช้ผึ้งใช้พวกชันโรงเพราะว่าปัจจุบันนี้คือระบบนิเวศอะไรต่างๆคือเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วก็ว่าพวกแมลงพวกอะไรต่างๆก็จะที่จะช่วยผสมเกสรก็มีน้อยลงนะครับเราต้องใช้ตัวผึ้งกับชันโรงเข้ามาช่วยจะทำให้ไอ้สตรอเบอรี่สมบูรณ์นะครับคือลักษณะแบบทรงแบบนี้นะครับ เป็นรูปทรงหัวใจครับก็สมบูรณ์แล้วก็ในกรณีที่ว่า เราไม่ใช้ปุ๊บเนี่ยอาจจะบิดบิดเบี้ยว
เมื่อสตรอเบอรี่ของวิทยา กลายเป็นอินทรีย์เต็มรูปแบบ เขาก็เห็นว่าสวนแห่งนี้สามารถทำอะไรได้มากกว่าปลูกเพื่อการขาย
ถ้าว่าแม่ค้ารับซื้อที่ต่ำคือเราต้องหาตลาดเองนะครับเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าตลาด ทั่วไป
คนไทยเริ่มสนใจเกษตรอินทรีย์มากขึ้น รับประทานต้องรับประทานแบบพวกสินค้าปลอดสารพิษ สินค้าออร์แกนิก ทุกคนต้องการมันมากขึ้น ราคาแพงไม่แพงไม่สนใจ
ถ้าเราไปพึ่งแต่แม่ค้าตามท้องตลาดปุ๊บแม่ค้าตามท้องตลาดปกติก็คือเป็นตลาดล่างละ คือต้องซื้อในราคาต่ำอยู่ดี เราจะทำไงให้มัน ขึ้นสู่ตลาดกลางหรือสู่ตลาดบนได้
ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเกษตรที่ว่าปลอดสารเคมีเนี่ยหรือว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย คิดว่านะครับเกษตรกรควรจะต้องส่งเสริมหรือปรับปรุงนะหรือว่า ให้มากขึ้นนะครับ
โดยปกติเท่าที่ทราบใช่ไหมคะสตรอเบอรี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกสารเคมีเยอะอะค่ะ แล้วก็ผู้บริโภคก็น่าจะไม่ปลอดภัย ทีนี้ตรงนี้วันนั้นที่มาครั้งแรกคุณลุงเขาก็แนะนำว่า เออของเขาไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะค่ะเป็นเกษตรอินทรีย์สามารถที่แบบ เดินปุ๊บเก็บแล้วก็ทานได้เลยอะค่ะ
อื้อหือ
หวานกับฝาด
มาแรกๆก็เหมือนนิดๆนะครับว่าเฮ้ย นี่เกษตรอินทรีย์มันได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ได้คุยกับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องก๊อฟอะไรเงี้ยครับ ก็ถึงรู้ว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมีจริงๆเพราะว่าเขาก็อธิบายได้หมดเลยว่ากระบวนการตั้งแต่ปลูกเป็นยังไงไถดินใส่ปุ๋ยยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลยยิ่งมั่นใจขึ้นนะครับ
ลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะเดี๋ยวจะแยกให้
พี่เอกไปเห็นคนที่ข้างบ้านเขาทำแยม พี่เอกก็เลยกลับมาเรียนเขา ตั้งแต่นั้นมาพี่เอกก็เลยเริ่มวิธีการทำแยมไงพี่เอกจะคัดเกรดพี่เอกจะคัดให้มันตัดให้มันสวยๆอ่ะ บ่ให้มันมีตำหนิสีดำๆเลยเพราะมันถ้าออกมาแล้วมันบ่สวยไงคะ
สวนสตรอเบอรี่อินทรีย์ของวิทยาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเกษตรอินทรีย์สามารถทำให้เป็นจริงและประสบความสำเร็จได้ แต่เกษตรกรที่ดีไม่ควรหยุดนิ่งอยู่แค่นั้น
ต้องเอาไว้ มันน่าฟัง
ที่นี่คือมันเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับมีการอบรมมีการสัมมนากันนะครับ ซึ่งแต่ละคนมีองค์ความรู้ที่ต่างกัน เรามานั่งพูดคุยกันปุ๊บก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่ละคนเข้ามาแล้วก็จะเป็นองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะเกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นมาในอนาคต คือในแนวผมก็จะเป็นเชิงควบคู่ในเรื่องของการวิจัยไปในตัว อันตอนนี้เป็นแลบในเรื่องของการทำทิชชูคัลเจอร์นะครับ อนาคตจะเป็นเรื่องของการทำแลบในเรื่องของโรคพืชต่างๆ
ไปได้ความรู้กับที่เราจะต้องการกล้าที่มันออกมาใหม่ๆที่มันไม่ได้ต่อเนื่องกันกล้าที่พันธุ์เก่านี่เนาะ เราจะได้พันธุ์ใหม่ออกมาหรือว่ามันเป็นพันธุ์เก่าเนี่ยแต่มันเป็นออกเนื้อเยื่อออกมาใหม่เนาะ เราจะได้บ่ได้ซ้ำซากเอาอันเก่าเอาไหลเก่าไปต่อกันไปปีต่อปีอะ ถ้าเราได้ใหม่ปุ๊บมันจะตัดวงจรของโลกไปได้นัก
ต้องใฝ่หาความรู้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเสริมเข้ามาอะไรต่างๆด้วยหลายๆด้าน คือต้องเปรียบเสมือนว่าเรา คือกบนะครับเนาะคือเราอยู่ในแต่กาลาปุ๊บมันก็แค่นั้นแหละ จะเป็นกบอยู่ในกาลา ให้พยายามออกนอกกรอบบ้างตัวนี้
การทำสวนสตรอเบอรี่แบบอินทรีย์เป็นที่สนใจของเพื่อนบ้านมากขึ้น
ไปข้างในพวกก็ได้ที่มันออกใหม่เนี่ยมันกำลังออกอยู่
สวนของพลพิกุลมูลควร ลดการใช้สารเคมีจนเกือบเป็นแบบอินทรีย์ 100% แล้ว
มันคือจำพวกข้าวหรือว่าผักกาดอันขาวปีกะกะหล่ำกะอย่างนี้พวกนี้ใบมันเยอะเนาะใบมันก็เป็นสารปุ๋ยด้วย แล้วเราทำแล้วเอากระหัวมาเอาตัวเขามักลงไปในดินเลย ใบพืชของจำพวกต้นมันน่ะมันก็พวน มันก็ดีไปอย่าง มันเป็นปุ๋ยในดินไปเลย ผมไปขายเชียงใหม่นี่คนกินมันก็ปลอดภัยมันก็นิยมเนาะ
จากก้าวแรกจนถึงปัจจุบันบนเส้นทางสายเกษตรอินทรีย์ ทำให้วิทยารู้ว่าการที่จะรักษาแผ่นดินให้ดำรงอยู่ได้ไม่ใช่เขาเพียงผู้เดียว แต่ต้องอาศัยชุมชนในการฟื้นชีวิตให้กับแผ่นดินของพวกเขา
การทำทุกอย่างคือการเพื่อพัฒนาชุมชนของนั้น พัฒนาชุมชนที่เราอยู่พัฒนาในด้านเกษตรของเกษตรกรทั่วไป หรือพัฒนาตัวเราก่อน พัฒนาเราก่อนให้มีองค์ความรู้มีอะไรต่างๆจากนั้นก็ถึงจะขยายองค์ความรู้ครับ ให้แก่ชาวบ้านทั่วไปแล้วก็ผู้ที่สนใจ
การปลูกแบบปลอดสารพิษเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยาก มันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันยังแบบ ลดต้นทุนการผลิต เพราะว่าเราใช้พวกปุ๋ยหมักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องใช้สารเคมี แถมผลผลิตที่ได้ ก็ยังโอเค ถ้าถามว่าโอเคในระดับที่แบบในระดับหนึ่งไหมมันโอเคอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถจัดจำหน่ายในราคาที่แบบนักท่องเที่ยวเขา ซื้อแล้วเขามีความสุขกับคุณภาพที่เขาได้รับไปนะคะ
สุขภาพเขาจะดีขึ้นเนี่ยเหมือนเด็กที่มาทำงานกับเราเนาะเราก็บอกเขาว่าน่าจะไปเรียนรู้น่าจะปลูกอย่างบ้านเราอ่ะ แล้วมันอร่อยด้วยไงสตรอเบอรี่นี่พี่ว่าถ้าปลอดสารพิษได้อร่อยจริงๆค่ะ
มันเป็นที่ที่พ่อกับแม่สร้างมา เขาสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา แล้วก๊อฟก็รักที่นี่ตั้งแต่เด็กๆก๊อฟรักสตรอเบอรี่ก๊อฟรักธรรมชาติทุกอย่างที่เป็นที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าในอนาคตอีก10ปี20ปีก๊อฟก็ยังอยากจะใช้การปลูกที่แบบปลอดสารพิษเหมือนเดิม
คือเรา เอา สิ่งต่างๆออกมาจากดิน เพื่อที่จะเป็นรายได้เพื่อที่ว่า มากินมาอยู่มาอะไรต่างๆใช้สอยต่างๆเพื่อเป็นแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราอะไรต่างๆครับเราต้องคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดินนะครับคือดินนี่เปรียบเสมือนที่ว่า เป็นที่อยู่อาศัยละเป็นที่ว่าที่สำคัญที่สุดของด้านการเกษตรแล้วก็ของตัวเรา
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง
คนห่อฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยินหอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา